สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทนายน้อยพาเลาะนะครับ มาถึงอำเภอเซกานะครับพาเพื่อนๆมากิน ทุเรียนอำเภอเซกานะครับถิ่นกำเนิดที่เซกาเลย ซึ่งวันนี้พี่แว่นจ๋านะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายอำเภอทุเรียนเซกามาชิมดูนะครับ ว่าจะหวานกรอบเท่าทุเรียนจันทบุรีไหมมาเลย เนื้อเน้นๆ สุดยอดสุดยอด อร่อยมาดูหน้าร้านนะครับ ว่าเป็นยังไง หน้าร้านของพี่แว่นจ๋าวันนี้
คุณยายเอาอันไหนด
โอ้ลูกค้าเต็มร้านแล้วครับ
ี
รับประกันความอร่อยครับผม อร่อยครับ อร่อยอร่อยอร่อยโลเท่าไหร่ครับโลเท่าไหร่
วันนี้โปรนะคะ โปรวันเข้าพรรษานะคะ 79 บาทค่ะ
โลเท่าไหร่
ใครมาทันก็ทันนะคะ
79บาท โอ้โห
79 บาทค่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ เนื้อล้วน อันนี้เนื้อล้วน โล350
รับประกัน ขายทั้งแว่นขายทั้งทุเรียน
<laughs> ขอบคุณค่ะ